โอเคผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Conqueror's Blade นะครับผม คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมารีวิว unit นะครับตัวที่ผมเพิ่งปลดล็อกได้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผม ยาแฮมยาวนะครับผมคือไม่ได้ปลดล็อกได้หรอกมันใช้ฟรี3วันนะเนาะ นะครับนี่จะเป็นตัวนี้นะครับผม เลเวล12นะครับ ซึ่ง มัน max 22นะมีจำนวน unit ทั้งหมด21ตัวนะครับผมอันนี้คือยังไม่ได้ up level หรืออะไรยังไงนะอันนี้คือได้ฟรีมา3วันนะครับผม ใช้ค่าควบคุม230เนาะ rune ก็จะประมาณนี้นะครับผมมีเพิ่มความไวเพิ่มพลังชีวิตนะครับผมหรือเพิ่มเลือดอะไรเนาะเพิ่มค่าความเสียหายต่อกองทัพทหารเพิ่มค่าการฟันแล้วก็เพิ่มค่าฟันให้ได้รับบาดเจ็บนะครับผม ตัวนี้จะเป็นอัพสายบนนะซึ่งผมดูคร่าวๆแล้วเนี่ยสายบนเนี่ยโอเคสุดแล้วนะครับ สายนี้จะมีเหมือนว่ากันม้านะครับผมกันม้าแล้วก็พวกเป็นแบบว่าเพิ่มค่าคือโจมตีพวกเป็นแบบว่าคือรองรับพวกเป็นแบบว่าสายปืนสายธนูได้เนี่ยนะครับผมรองรับปืนธนูส่วนด้านล่างก็จะเป็นเหมือนกับว่า ใช้เป็นแบบว่าลดนะเนี่ยอันนี้คือเพิ่มค่าการทุบนะครับผมอันนี้ ลดเวลาเป็นแบบว่าได้รับ damage ระยะประชิดคือสู้กับกองทัพทหารราบเนี่ยก็จะลดค่าความเสียหาย 4% นะครับผม เนาะ อันนี้ก็จะเพิ่ม damage ต่อเนื่องเวลาเรากดใช้ skill นะครับผมนะ อันสายบนก็จะเป็นเหมือนเพิ่มการโจมตีเพิ่มการเจาะเกราะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพิ่ม damage หรืออะไรเงี้ยหลักๆเนาะมีลด cooldown อะไรอย่างงี้นะ โอเคตัวนี้จะมี2ขบวนทัพนะครับผม skill จะมีอยู่ทั้งหมด5รูปแบบนะครับผม นะ stat ก็จะประมาณนี้เลย ตัวผมมองว่ามันค่อนข้างบางไปไหมวะ นะครับแต่อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมว่ามันเลเวล12มันยังดูอะไรมากไม่ได้หรอกนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่ max มันยังไม่เต็ม นะครับผมประกอบกับว่า rune ที่ใส่เนี่ยมันเป็น rune ฟรีด้วยนะถ้าเกิดผมใส่ผมก็ควรจะไม่ใส่ rune สีฟ้าควรจะเป็นแบบใส่พยายามใส่ rune สีม่วงนะครับผม ก็เป็นขวานโล่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับผมว่าตัวเนี้ยมันจะมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างเนาะ skill เป็นแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันในเกมครับผม มาโอเคตอนนี้อยู่ในเกมแล้วนะครับผม ก็ขบวนทัพที่มีอยู่ทั้งหมด2ขบวนนะนี่ขบวนแรกก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะ กระจายกันออกไป ขบวนที่2ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
Left siege tower
มันจะดูตั้งรอรับเหมือนรอรับศัตรูอะนะครับ ตอนนี้ unit สีม่วงเขาเปิดให้ใช้งานได้แล้วนะ ตัวนี้เป็น unit พื้นหลังม่วงนะทุกคนเนี่ยนะครับผม พื้นหลังม่วงนะฮะ จะมีอยู่ทั้งหมด2ขบวนทัพนะครับ skill อยู่ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด2 skill นะครับ skill แรกกด1มาไอ skill เนี้ยมันจะเหมือนกับว่าเป็น skill โจมตีทุกคน จะวิ่งชาร์จใส่คู่ต่อสู้นะครับ จะวิ่งชาร์จใส่คู่ต่อสู้อะนะครับ เนี่ย วิ่งชาร์จใส่คู่ต่อสู้เสร็จปุ๊บพอวิ่งชาร์จเสร็จปุ๊บมันไอพวก unit เนี่ยมันจะตามแม่ทัพโดยทันทีอะนะครับโดยอัตโนมัตินะครับ เนี่ยพอกดไปเสร็จปุ๊บชาร์จมันชาร์จไปข้างหน้าเห็นไหม แล้วเสร็จปุ๊บมันก็จะวิ่งถอยมาอยู่หน้าแม่ทัพแล้วก็ตามแม่ทัพเนี่ยเห็นปะ เนี่ยครับผม skill ที่2จะเป็น skill เหมือนปลุก เพิ่มกำลังทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเห็นหน้ากากตรงนี้ไหมนะครับเดี๋ยวดูนะ กด2ไปมันจะเป็นการปลุกเพิ่มพลัง นะครับ อันที่1อันนี้ก็คือสามารถชาร์จได้เลยนะทุกคนอันที่2เนี่ย อันนี้อันที่2อันนี้อันที่3นะครับ แล้วมันชาร์จหรืออะไรไงได้เลยแต่ทีเนี้ยทุกคน อันเนี้ยมันไม่มีศัตรูมันเลยไม่ชาร์จให้นะครับเนี่ยมันเลยไม่ค่อยชาร์จนะอันนี้คือข้อเสียของตัวนี้นะเท่าที่ผมมองคือกว่ามันจะ buff กว่ามันจะอีนี่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จอะ แม่งนานแล้วดูมันชาร์จดิเห็นปะ ชาร์จมั่วซั่วมาก <laughs> นะครับ คือตัวเนี้ยข้อเสียหลักๆคือผมมองในแง่มุมนี้ว่ามัน buff ช้านะครับผมกว่าจะตีปลุกเร้าอารมณ์กว่าจะอะไรยังไงอ่ะมันช้านะครับผม นะฮะ ก็ รอดูกันว่าตัวนี้มันจะเป็นยังไง คือถ้าเกิดมันกากมันช้าอะไรยังไงไม่เข้าก็
Right siege tower has
อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันเลเวลแค่เลเวล12นะครับผม rune นี่ก็เป็น rune ฟ้าหมดเลยนะ rune ม่วงเนี่ยมีอยู่แค่อันเดียวเองก็คือลด cooldown <laughs> นะครับผมเอ้ไม่ลด cooldown เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่นะครับผม เพราะงั้นอย่าคิดอะไรมาก นะสำหรับตัวนี้ นะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสไปถึง base ฝั่งนู้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมีโอกาสไปถึง base ฝั่งนู้นเนี่ยผมจะเอา unit ตัวนี้ไปชาร์จให้ดู แต่ว่าทีเนี้ย ไม่ค่อยอยากที่จะเล่นตอนนี้เพราะว่า หอรบอะไรยังไงมันยังดันไม่เข้าเลย มันจะเสีย unit ไปฟรีๆนะครับ เหมือนเดิมแพ้ไม่เป็นไรนะครับผมเรามารีวิว unit นะครับว่าตัวนี้มันโอเคไหมมันเหมาะไหมนะครับผมเผื่อใครที่เป็นแบบว่ากำลังเลงกำลังสงสัยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยมันเล่นดีหรือเปล่านะครับผม เราดูคลิปผมไปแล้วก็ พิจารณาเอานะครับผมว่ามันดีหรือว่าไม่ดีนะครับผม โอเคมา ฝั่งนู้นเขามีขวาน แล้วก็มีมอต้า อีกตัวนึงนี่ไม่รู้เป็นตัวอะไร หอกแหลมๆอย่างนั้นน่าเป็นไอ้แก่หรือเปล่า ใช่เป็นไอ้แก่เป็นมอต้า แล้วก็เป็น ขวานนี่น่าจะเป็น unit ปลาขวานนะครับใช่ unit ปลาขวานแล้วก็มีไวกิ้งด้วยไวกิ้ง6ตัวเอ้ย8ตัวนะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหมีอยู่ข้างหลังด้วยเหรอฮัลโหล
Battering ram has reached the gates.
ผมไม่เห็นไงโอ้ชิป holy shit โอ
The right siege tower is advancing.
้ยดีนะอาวุธมันยังไม่ปลดล็อกมากโอ้ย เราดูแต่ด้านนู้นเราไม่ได้ดูไอ้นี่เลย
Enemy gate has been destroyed.
พลาดพลาดพลาด
Our battering ram has been destroyed.
โอ้ my god โอ้ my god
Right siege tower has reached the wall.
ฝั่งเรา มีอะไร ฝั่งเรามีปืน ปืนอย่างเดียวโอ้ชิบหาย มีปืนมีไวกิ้ง เขาเอาไวกิ้งมาแล้วก็เอาไวกิ้งสวนไป ได้ไหมได้ ถอยลงมา อยากเล่นเอนั่นน่ะเล่นไอ้นี่ก่อนไหมเล่นไอ้นี่ก่อนไหมเล่นไอ้นี่ก่อนเลย โอ้โหไม่ทัน
This unit skill is on cooldown.
เอาจะกลับจะจับกูแต่จับกูไม่ได้เอาปืน ไปเลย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  เอ้ย โหไม่โดนว่ะ เทงเลย อ้าวตายตายตายไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับมายึดจุดเลยครับยึดจุดเลยยึดจุดเลย โอเค ขอเอาคืนมันบังอาจจะเล่นเราตะกี้นะครับผม มันวิ่งหนีอะไรมันวิ่งไปแบบอยู่ฝั่งนี้ได้นะว่ามันไม่ไปเฮ้ย กด3ก่อน
Our team has captured point B.
ดู เอาช่วยกัน หน่อยหน่อยหน่อยบังอาจ บังอาจเดี๋ยว ขอฮิวก่อนนะครับ ไปไปมามาเหมือนจะมารีวิวไอ้ตัวนี้มากกว่าเนี่ยไอ้นี่มันฆ่าไป3แล้ว นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้ลงเจบ่อยๆนะทุกคน ถ้าเกิดเราเล่นดีๆเนี่ยมันโอ้โห มาเต็มเลยถ้าเราเล่นดีๆเนี่ยคือตัวนี้มันเก่งนะทุกคนไอ้ไวกิ้ง8ตัวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าไอตัวขวานโล่เนี่ยมันจะเก่งเหมือนกับไอ ไวกิ้ง8ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ เรายึด A ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งไปยึด C กับยึด D ต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ
Our team has captured point A.
โอ้ my god โอ้ my god เรายึด A ได้แล้ว ประตูเปิดด้านนอกแต่ด้านในยังนะครับ เพื่อนน่าจะพึ่งพาได้มากกว่าทีมตะกี้นะครับทีมตะกี้แม่งไม่บุกเลยนะ อันนี้ชาร์จเรียบร้อย ตายได้เลยนะโว้ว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  โอ้ my god เบาๆลูกเบาๆนี่เพิ่งเริ่มนะครับเนี่ยเราเริ่มยึดดีแล้ว ทีมเราฉลาดนะทุกคนทำไปเล่นไป นั่นไงตาย เนี่ยโอเคเลยเดี๋ยวผมไปยึดตรงนู้นก่อน เพื่อนตอนนี้เรากำลังเพื่อนเราดัน ได้หมดแล้วนะ ยึดเพราะตรงนี้ไม่มีคนนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมึงยึดกันแล้วกัน ขอตีอันนี้ก่อนทำ โอเคเรียบร้อย มาเรียบร้อยนะครับ ขอฮิวไม่ฮิวอะไรล่ะเปลี่ยน unit สิ เราเปลี่ยน unit ขวาเลยครับ โอเค แล้ว ตั้งกระบวนที่2อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไว้ชาร์จตอนท้ายคลิปดีกว่า หลักๆตัวมันไม่มีอะไรมากทุกคน น่าจะเป็นตัวที่ไม่ได้เข้าจังหวะแรกอะนะครับน่าจะเป็นตัวเหมือนคล้ายๆเหมือนพวกจินจ้งอะเป็นตัวเคลียร์หรืออะไรเงี้ยนะครับโอ้ย นะครับ เพราะว่าตัวผมมองว่ามันเหมาะสำหรับที่จะเป็นแบบเคลียร์ unit หรือเคลียร์อะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ทีนี้ถ้าที่เราได้ลองกด skill ที่1ที่มันเป็นการชาร์จ unit หรืออะไรเงี้ยแล้วอะ ผมมองแง่มุมนี้ว่ามันเป็นการชาร์จระยะสั้นมันไม่ได้ชาร์จระยะไกลอะนึกออกปะมันไม่สามารถที่จะเป็นแบบว่าเฮ้ย กดแต่ปุ๊บชาร์จไปด้านนู้นได้เลยด้านนี้ได้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ
The enemy captured the point.
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เมื่อไหร่เพื่อนเรายึดดีได้วะ วิ่งไม่ทันโอ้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 บึ้ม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 นั่นไงบึ้มจริงๆด้วย โอ้ยเจ็บ
Captured point D.
มาใครวะไม่มาเรา โอเคฮิว เดี๋ยวเอา unit มาไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้บุกกันสักทีนะครับ ตอนนี้เรายึด ดีเรียบร้อยแล้วนะ ฝั่งเรานี่ก็จะวิ่งไปเบสเลยมั้ง
Point.
ตรงนี้มันจะเข้าเปล่าวะ ตรงนี้ไม่น่าเข้าใช่ไหมผมให้ unit ไป ดีดีกว่า นะครับเราจะบุกยึด base เลย โอ้โหจำนวน unit เราต่างกันเยอะมากเลยเนี่ย700กับ300เอ๊ะ700กับ 1,000 นะครับ โอ้ยฝั่งนู้นเขามาแล้วอย่านะ นี่นะครับ ต้องหลบม้าเลย โอ้ เพื่อนเรา นี่ ชึบ โอ้โหยังมีคนใช้ท่านี้อีกวะ ถามจริง โอ้ my god ฮิวก่อนฮิวฮิวฮิว ฝั่งนู้นเขาเริ่มมากันเบสกันแล้วครับ กูรู้กูก็เป็นมึงกำลังไอ้นี่อยู่ใช่ไหมมึงกำลังยืนเล็งอยู่ใช่ไหมนี่กูรู้กูก็เคยเล็งอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ตาย จากนั้นอย่ารีรอครับ โอเคแล้วเอา unit ของเราขึ้นเลย ขึ้นมาขึ้นมา กด2ครับ เพื่อปลุกเราระดม ไม่ต้องปลุกแล้วล่ะ โอ้ มันยังปลุกเราระดมอยู่เลยทุกคนดูดิผมกดไอ้นี่แล้วนะโจมตีแล้วนะมันยังไม่โจมตีเลยทุกคน ฮัลโหลลูก โอ้ยลูกเอ้ยลูก แล้วลูกวิ่งตรงไปหาศัตรูอีกลูกเอ้ยตายฟรีนั่นน่ะ เอาโดนม้าเหยียบไหมนะ เอา ตายแล้วตายแล้วลูกเอ้ยลูก ทำไมมันดู เงงงะจังวะ ตัวไอ้นี่ผม มันบัฟไอ้นี่นานเกินไปทุกคนมันตีของตีโล่อะไรเงี้ยมันนานเกินไปทุกคนผมกดตีแล้วนะ ผมกดเป็นแบบให้มันสู้แล้วอะแต่ว่ามันแบบมันไม่ยอมสู้อะทุกคน กด V แล้วนะเว้ยแม่งยังตีโล่อยู่เลยอะ เมื่อกดแล้วมันต้องไอ้นี่มันหยุดไม่ได้ด้วยมั้งเนี่ยเผลอ โหไม่โอเลยว่ะ นะครับ แต่เท่าที่สังเกตคนก็ไม่ค่อยเล่นนะตัวนี้ นะครับ น่าคงจะเป็นเพราะว่าเลเวลมันไอ้นี่ด้วยยังน้อยอยู่ด้วยละมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอให้เลเวลมันสูงกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกที เราจะลองชาร์จเอาเข้าไอ้ตรงนี้ดูดีไหม เราจะลองมา โอ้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  ปึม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  ชาร์จไปไหนวะเนี่ย กูอยากให้มันชาร์จไปตรงนู้นแต่ว่ามันชาร์จมั่วมากเลยชาร์จแบบ ไร้ทิศทางอ่ะทุกคน <laughs> unit ไม่มีแล้วชาร์จแบงหน้าเลยชาร์จแบงหน้าชาร์จแบงหน้า ชาร์จแบงหน้าชาร์จแบงหน้าชาร์จไม่เข้าแล้วครับรันเวย์มันน้อย โอ้ my god โอ้ my god ไม่ ลองดู ลองดูว่าถ้าเกิดครบ3แล้วมันจะเป็นยังไงชาร์จดิ ทุกคนมองเห็นมันว่ามันวิ่งกระจายกันเป็นแบบว่ามันโอ้โอ้โอ้ มันเหมือนมันวิ่งกระจายมันเหมือนมันไม่รู้ทิศทางอ่ะทุกคน โอ้ holy shit คือมันชาร์จแบบเอียงวะ นะครับ มันชาร์จอารมณ์เหมือนกับว่าชาร์จมั่วๆไม่มีทิศตรงนี้ไม่มีทิศทางนะครับตัวนี้โอ้ my god โอ้แย่ว่ะ <laughs> ตัวนี้ผมมองว่ายังไม่ค่อยโอเคนะครับ ยังไม่ค่อยโอเคน่าจะเป็นตัวใกล้เคียงกับตัว ธง นะครับ คือมันยังเป็นแบบมันยังไม่โอเคมันยังไม่โอเคคือมันแบบว่า ชาร์จมันชาร์จมั่วซั่วมันไม่มีทิศทางนะครับชาร์จมันไม่มีทิศทางแล้วคือจังหวะตอนที่มันทุบเพิ่มกำลังเพิ่มพลังความฮึกเหิมอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกว่า มัน นานเกินไปนะครับมันนานเกินไปสำหรับตัวละครนี้นะครับ เนาะถ้าเกิดใครจะใช้ก็ ต้องใส่ rune ดีๆอ่ะต้องใส่ rune ดีๆมาก rune จำเป็นมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ถ้าไม่ใส่นี่คือเล่นยากมากนะครับขนาดผมเล่นไอ้นี่ขนาด เป็นแบบว่ากดชาร์จกดอะไรคืออันเนี้ยผมกดชาร์จคือมันไม่มีรันเวย์ให้นะเว้ยคือปกติเวลาพวกสายหอกสายโล่อะไรเงี้ยเวลาเรากดหนึ่งครั้งมันจะมีรันเวย์ใช่ไหมว่าเราจะชาร์จเขาเรียกว่าไงวะไอ้ทางขาวๆอ่ะ คุณจะชาร์จยาวประมาณไหนคุณจะชาร์จไปทางทิศทางไหนมันจะมีขึ้นให้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับตัวเนี้ย มันไม่มีขึ้นทุกคนมันไม่มีขึ้นให้ ชาร์จยาวแค่ไหนแล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับ แม่งตะกี้ถ้าเกิดทุกคนสังเกตเห็น แม่ง ฝั่งตรงข้ามเขามาเขาวิ่ง ฝั่งตรงข้ามขี่ม้าโดดลงมาเสร็จปุ๊บแม่งไม่ชาร์จฝั่งตรงข้ามแม่งไปชาร์จ unit ม้าเฉยแล้วจังหวะ unit ม้าแม่งเบรกแล้วแม่งหันกลับไอ้แค่ unit แม่งเปลี่ยนทางไปชาร์จด้านซ้ายขวานู่นนั่นคือตัวนี้มัน ยังไม่โอเค นะครับยังไม่โอเคผมถ้าถามว่าดีไหมผมมองแง่มุมนี้ว่า ไม่โอเคอะนะครับไม่โอเคเลยนะแต่ถ้าเกิดใครจะใช้ก็ใส่ rune ดีๆแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ โอเค คลิปรีวิว unit ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว ขวานโล่ตัวใหม่นะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ